ซอมบี้มา เกมแข่งขันในวันนี้คือ โยนลูกบอลให้ลงห่วงซอมบี้ให้ได้ภายใน สิบห้า วิ ไม่งั้นซอมบี้จะมาไล่ตามทุกคน ออกมาอีกค่ะ อันนั้นใกล้ไป ออกมาอีก อ้าวซอมบี้เกิดการโมโห ซอมบี้เกิดการโมโหแล้วทุกคน ซอมบี้มา ฮานาจะหนีเอาตัวรอดไปได้หรือไม่ <laughs> ไปแล้ว ฮัลโหล
ก็ได้อะ ก็ได้แล้ว
กลัวไหม กลัวซอมบี้ไหม ไม่กลัวไปเลย กลัวซอมบี้ไหม
หนีหนีมา
โอ้ยซอมบี้
ซอมบี้ไปแล้วหนีมา
ซอมบี้สไลด์ลงมา ไป